ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้บริหารเครือมติชนนะคะ พี่น้องเพื่อนสมาชิกนะคะ นักการเมืองทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมติชนรายสัปดาห์ที่ให้เกียรติดิฉันมาร่วมงานในโอกาสก้าวย่างเข้า 47 ปีนะคะซึ่งอยู่คู่กับประชาชนมา ค่ะคำถาม ท้าเปลี่ยนประเทศไทยนะคะผู้นำจะคิดอย่างไรก็ก่อนที่เราจะไปท้าเปลี่ยนประเทศไทยเนี่ย ผู้นำที่ดีต้องฟังประชาชนก่อนค่ะ ต้องฟังว่าประชาชนต้องการอะไร อยากเห็นประเทศไทยอยากเห็นอนาคตของคนไทยเป็นอย่างไรนี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดแต่ผู้นำที่มาจาก การยึดอำนาจ ยึดเสียงประชาชน นอกจากจะไม่ได้ฟังเสียงประชาชนแล้วเนี่ยยังก่อให้เกิดมหาวิกฤตซ้ำซ้อนหลายอย่างนะคะทั้งวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการเมืองและยังซ้ำร้ายด้วยวิกฤตโควิดนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจะเห็นว่าประเทศไทยได้กลายเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงเป็นลำดับท็อปของโลกนะคะนอกจากนั้นขณะนี้เราจะเห็นว่า วิกฤตเศรษฐกิจนั้นหนักหนานะคะ รายได้ คนหดหายขณะที่ราคาสินค้าเกษตรก็ตกต่ำ สิ่งที่ตามมาก็คือว่า วันนี้รายได้ของครัวเรือน ไม่พอใช้ เราจะเห็นว่าหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงขึ้นถึง 90% วิกฤตแล้วนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะแก้อย่างไรนี่คือ ปัญหาที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกัน นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วเราลองมาดูว่า เรื่องของ ประชาธิปไตยเป็นอย่างไร จากการยึดอำนาจนะคะโดยทหาร ตั้งแต่ยึดอำนาจมานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยก็คือว่าเราเกิดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติ ความเหลื่อมล้ำในทุกมิติไม่พอ เราถูกด้อยค่าเรื่องประชาธิปไตยนะคะเรา สิทธิของพลเมืองสิทธิประชาชนสิทธิเสรีภาพนะคะถูกละเมิดถูกย่ำยี และ ที่สำคัญก็คือว่า เขาละเลยในเรื่องของ นิติธรรมนะคะ ทั้งหมดทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคม และทั้งหมดเกิดจากแนวคิดของรัฐ ราชการนะคะ และแนวคิดของอำนาจนิยมเผด็จการซึ่งเกาะกินประเทศไทยยาวนานมาเกือบ 90 ปี นะคะ แล้วก็ยังไม่เปลี่ยน นี่แหละค่ะ จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ จะต้องกำเนิด พรรคไทยสร้างไทยเกิดขึ้นนะคะพรรคไทยสร้างไทยเราต้องการให้เป็นพรรคที่เป็นสถาบันของประชาชนทุกคนที่ประชาชนทุกคนต้องมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ไม่ใช่พรรคของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคนใดคนหนึ่ง และ พรรคไทยสร้างไทยจะไม่ใช่พรรคที่เป็นที่เหยียบยืนให้เผด็จการอย่างเด็ดขาดค่ะ ดังนั้น วันนี้ที่ดิฉันพาเก้าอี้มา2ตัวนี้นะคะ ก็คือเครื่องหมายสัญลักษณ์ของการที่เราจะฟังเราเป็นพรรคของประชาชนทุกคน เราจะพาเก้าอี้2ตัวนี้ค่ะไป77จังหวัดไปฟังเสียงของประชาชนก่อนที่เราจะมาท้าเปลี่ยนประเทศไทยกับมติชน สุดสัปดาห์ในครั้งหน้านะคะ ค่ะ วันนี้ความท้าทายของไทยสร้างไทยนะคะ มีอยู่3ประการ อย่างแรกนะคะก็คือความท้าทายในการแก้วิกฤต การเมืองที่กำลังเป็นปัญหาวิกฤตการเมืองที่เกิดจากแนวคิดอำนาจนิยมนะคะเราต้องแก้แนวคิดอำนาจนิยมเปลี่ยนรัฐราชการให้เป็นรัฐ ประชาชนและต้องกระจายอำนาจตรงนี้ดิฉันขออนุญาตไปพูดใน session ที่2เพราะเห็นมีคำถามนี้อยู่นะคะรวมทั้งการปฏิรูปการศึกษาด้วย ความท้าทายอย่างที่2นะคะที่ไทยสร้างไทยจะต้องทำให้ประชาชนให้สำเร็จให้ได้ก็คือการที่เราจะต้องพาประชาชนหลุดพ้นจากกับดักนะคะความยากจนให้ได้ เรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจเป็นปัญหา และเป็นปัญหาหนักที่สุดณขณะนี้ ที่ประชาชนไปไม่รอดแล้ว เราจะทำทุกสิ่งนะคะ ที่จะทำให้คนไทยโดยเฉพาะคนตัวเล็กมีโอกาสทำมาหากินได้เร็วที่สุดและแข็งแรงที่สุดหลังโควิดนี้นี่คือสิ่งที่เป็นความท้าทายนะคะที่ไทยสร้างไทยต้องทำ keyword สำคัญของเราเราคิดว่าการที่จะช่วยให้คนตัวเล็กนะคะสามารถที่จะมีพลัง ลุกขึ้นมาทำมาหากินได้เร็วที่สุดและแข็งแรงที่สุดก็คือการปลดปล่อยหรือการ liberate ประชาชนและการ empower ประชาชนการสร้างพลังให้กับประชาชนการ liberate ประชาชนปลดปล่อยจาก รัฐราชการและอำนาจนิยมที่กดทับ และการ empower ประชาชนจาก ให้ประชาชนนั้นมีพลังมากขึ้นรวมตัวกันเพื่อต่อรองเรื่องตลาดต่อรองกับรัฐไม่งั้นคนตัวเล็กไม่เคยมีเสียง ผู้มีอำนาจไม่เคยได้ยินเสียงของคนตัวเล็กค่ะคนตัวเล็กในที่นี้หมายถึงตั้งแต่ SME ลงมาถึงเกษตรกรนะคะดังนั้นดิฉันขอยกตัวอย่างการ liberate นะคะการปลดปล่อย ประชาชนออกจากกฎหมายและ ใบอนุญาตต่างๆนะคะที่มันล้าหลังล้าสมัยมากๆนะคะแล้วเป็นอุปสรรคขัดขวางต่อการทำมาหากินของพี่น้องประชาชน เราจะทำทุกทางค่ะที่จะขจัดอุปสรรคนี้ให้ได้อย่างเช่นกฎหมายโรงแรมกฎหมายร้านอาหารหรือแม้แต่คราฟต์เบียร์ที่ถูกบล็อกไว้เพื่อในทุนเท่านั้นเองเราจะทลายตรงนี้ด้วยการ เราได้ศึกษาละว่ามีกฎหมายแล้วก็ใบอนุญาตระเบียบต่างๆประมาณ 1,500 ฉบับ ที่มันล้าสมัยมากๆแล้วเป็นอุปสรรคขัดขวางการทำมาหากินเราจะออกพรก.1 ฉบับค่ะ ใช้เวลาแค่3 อาทิตย์ ยกเว้นการใช้กฎหมายและ ใบอนุญาตที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ที่ล้าสมัยเหล่านี้เนี่ย ไปก่อนประมาณ3ปี ยกเว้นไม่ต้องใช้เลยเพื่ออะไรเพื่อให้คนตัวเล็กได้มีโอกาสลุกขึ้นมาทำมาหากินได้เร็วที่สุดแข็งแรงที่สุดหลังโควิดนี้นะคะ ดังนั้น เราจะเหลือแค่กฎหมายแล้วก็พวก ใบอนุญาตที่จำเป็นเพียงประมาณ100ฉบับเท่านั้นเองนะคะอันนี้คือตัวอย่าง จากนั้นเราจะ empower ประชาชนอย่างไรเราจะ empower ประชาชนเป็น2ด้านค่ะ1คือด้านอำนาจทางการเมืองอำนาจทางการเมืองต้อง empower ประชาชน ยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งก็คือเราจะจัดให้มี สภาประชาชนประจำหมู่บ้านสภา ประชาชนประจำหมู่บ้านทำหน้าที่อะไร สภาประชาชนประจำหมู่บ้านนี้จะทำหน้าที่ในการที่จะกลั่นกรองค่ะว่าเมื่อมีงบประมาณเข้ามาที่หมู่บ้านนี้ จะเป็นผู้ตัดสินใจเหมือนทาวน์ฮอลล์ว่าประชาชนจะเอาไปทำอะไรนะคะเราไม่อยากทำเสาไฟกินนารีก็จะไม่เห็นเสาไฟกินนารีประชาชนอยากไปทำอะไรเอาตรงนั้นแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปประมูลไปจัดซื้อจัดจ้างเสร็จเรียบร้อยทำเรียบร้อยประชาชนจะเป็นผู้ตรวจรับงาน นะคะโดยเราจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องบล็อกเชนหรือว่า Smart Contract เพื่อที่จะให้ประชาชนทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ Empower ประชาชนด้านอำนาจทางการเมืองอย่างเดียวไม่พอต้อง empower ประชาชนด้านเศรษฐกิจด้วยนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ด้านเศรษฐกิจนะคะเราจะทำอย่างไร แน่นอนค่ะคำว่าโอกาส คำว่าโอกาสคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะให้โอกาสประชาชนโดยเฉพาะคนตัวเล็กได้เข้าถึง3โอกาสค่ะ1โอกาสด้านทุน2โอกาสด้านความรู้และเทคโนโลยี3โอกาสด้านการตลาด ดิฉันยกตัวอย่างเวลาน้อยคุณจอมขวัญมองหน้าแล้วนะคะก็คือ โอกาสด้านทุน เราจะมีกองทุน5กองทุนนะคะกองทุนแรกก็คือกองทุน SME เพราะ SME เนี่ยเป็น ตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะ SME มี3ล้านกว่ารายแต่จ้างงานคนถึง13ล้านล้านคน13ล้านคนนะคะและ ทำรายได้เข้าประเทศเนี่ยถึง 35% ของ GDP กองทุน SME จะเป็นประโยชน์เพราะว่าขณะนี้ SME ที่มีอยู่3ล้านกว่ารายเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไม่ถึงแหล่งเงิน อยู่นอกระบบธนาคาร เราจะต้องมีกองทุนนี้เพื่อให้เขาถึงแหล่งเงิน นะคะให้เขามีโอกาสที่จะไปต่อทุนทำมาหากินโดยเฉพาะในช่วงโควิดแบบนี้กองทุนที่2คือกองทุนสตาร์ทอัพ วันนี้ ประเทศไทยและโลกจะขับเคลื่อนด้วยคนยุคใหม่แล้วค่ะเดี๋ยวต้อง ต่อนะคะคนยุคใหม่ดังนั้นจะต้องมีกองทุน SME ขอโทษกับกองทุนสตาร์ทอัพเพื่อให้ คนรุ่นใหม่ได้ทำมาหากินกองทุนที่3คือกองทุนท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบทุก sector นะคะท่องเที่ยวและบริการ อันนี้จะเป็นกองทุนที่ให้กับ ผู้ประกอบการได้ต่อยอดกองทุนที่ 4 คือกองทุน วิสาหกิจชุมชนจะเป็นกองทุนที่จะช่วยให้ เกษตรกรลูกหลานเกษตรกรได้ใช้ทรัพย์สิน ของเขานะคะ ที่ดินภูมิปัญญาในการต่อยอดในการสร้างอาชีพไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปสินค้าหรือว่า ต่อยอดโอท็อปและสุดท้ายค่ะ กองทุนเพื่อคนตัวเล็ก วันนี้หนี้สินครัวเรือนกว่า 90% นะคะเราจำเป็นที่จะต้อง ให้คนตัวเล็กที่เคยกู้นอกระบบเข้ามาสู่ในระบบนะคะด้วยดอกเบี้ยถูกเพราะว่าหนี้นอกระบบโหดโหดทั้งดอกเบี้ยโหดทั้งวิธีทวงนะคะคนตัวเล็ก จำนวนนี้มีประมาณ36ล้านคนต้องเข้าสู่ระบบนะคะเข้าถึงแหล่งทุนเข้าถึงโอกาสและเข้าถึงตลาดให้ได้ค่ะ